สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม เงินก้อนโตตรงหน้าคว้าได้เลยนะคะ บ้านรถลูกบริวารพารวยค่ะตำแหน่งตัวเองนะคะ ดาวจรคือดาวจันทร์ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎแต่มีดาวอื่นมะเร็งนะคะมะเร็งเยอะหน่อยเลยนะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะมะเร็งเยอะเลย เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวเสาร์มะเร็งดาวศุกร์มาตั้งแต่วันที่1 มกราเกี่ยวข้องกับโชคลาภเล็งลัคนาได้ตำแหน่งเทวีโชค เกี่ยวข้องกับพันธุเล็งลัคนาเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน กลางเดือนไปแล้วนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายเล็งลัคนาของ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะมีเกณฑ์เดินทางไกลชีพจรลงเท้าแน่นอนนะคะ ดาวเสาร์เล็งลัคนา เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์มาเสริมกัน ดาวอังคารก็ยังมาโคจรโดดเด่นทั้งเดือนนะคะ รออยู่ในเดือนลาเรือนลาภะอีกโอ้ยโดดเด่นมากเลยนะคะ ดวงดาวทั้งหลายหลายดวงเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎดาวพุธนะคะ ยังเดิน เพราะฉะนั้นจะมีปัญหาเกี่ยวกับคำพูดการเจรจาอย่าพูดเยอะนะคะ ต้องคิดก่อนพูดหรืออาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กน้อยทั้งเดือนเลยนะคะ เกี่ยวกับช่องท้องลำไส้และหลอดลม ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องดูต้องระวังนะคะเพราะดาวเสาร์เล็งลัคนามีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ดาวอาทิตย์มาเสริมด้วย จะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ พลาดไปได้ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินอยู่ในเรือนอรินะคะ การเงินของท่านต้องระวังด้วยถึงจะแต่ว่าได้ตำแหน่งเทวีโชค แปลว่าเหมือนจะ ช็อตมานะคะ แต่ก็มีเข้ามาให้จนได้ เหมือนท่านเงินหมดแล้วอยู่ๆมันก็มา เพราะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎที่เหมือนแมวเก้าชีวิต มีเงินให้จ่ายตลอดมีโชคมาช่วยนะคะ ไม่รู้มาจากไหน ATM สวรรค์หรือเปล่าก็ไม่รู้ 15 มกราคมไปแล้ว ดาวการเงินเล็งลัคนาจะมีลู่ทางช่องทางในการหาเงินนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎตอนนี้หายใจออกการหาเงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน ดาวการเงินเข้าไปอยู่กับดาวเสาร์ดาวเสาร์ที่เป็นคู่ธาตุไฟร้อนแรงเลยนะคะ เงินจะเข้ามาปุ๊บนี่อยู่ไม่ได้นานเลยค่ะมันร้อนต้องวิ่งออกจากกระเป๋าเลยค่ะเขาเรียกเหมือนโดนไฟไหม้ประมาณนั้นนะคะได้เยอะได้มาก แต่ก็ออกเยอะออกมากเช่นกัน ถ้าขยันฝ่าฟันลุยทุ่มเทเต็มที่เงินมาเยอะแยะเลยนะคะ ชาวกรกฎจ๋าดาวการเงินค่ะสัมพันธ์กับดาวเสาร์ ดาวการเงินสัมพันธ์กับดาวเสาร์คนรักคู่ครองเพศตรงข้ามนะคะ ลูกค้านี่โดดเด่นมากเลย มกราคมควรเก็บเกี่ยวเข้าไว้นะคะ วางแผนลุยเลยเกี่ยวกับเรื่องการเงิน จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเงินเข้าตึมๆแต่ต้องวางแผนนะคะอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ได้เงินไม่มาค่ะ โชคลาภเด่นขึ้นเยอะค่ะเดือนธันวาคมโชคลาภนะคะตกเรือนอริเพราะฉะนั้นแต่พอ1 มกราคมโชคลาภดาวศุกร์เล็งลัคนาดังคำกรอนกล่าวว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์แต่ก็เป็นเทวีโชคตำแหน่งเทวีโชคนะคะเสี่ยงได้กับผู้หญิงนะคะผู้ชายไม่ได้นะคะและก็เลขที่จะเสี่ยงก็เกี่ยวกับเลขบ้านเลขรถเพราะว่าดาวอังคารมารออยู่ที่ภพปุตตะหมายถึงลูกหรือให้ลูกหยิบให้หรือให้ลูกให้โชคก็ได้นะคะซื้อเลขต้องกลับด้วยกลับไปกลับมา15 16 6 5 6 6 1อะไรก็ว่าไปนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นเพนทุบาทถ้า76 67เป็นต้นอะไรอย่างนี้ยกตัวอย่างให้ฟังแต่ไม่ต้องไปซื้อ76 67คือเลขที่กลับไปกลับมานะคะท่านผู้ชมถ้าจะถูก เยอะๆก็จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตโดดเด่นมากๆเลยนะคะหมอขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยนะคะแหมดวงเฮงมากเลยนะคะซื้อเลยนะคะลอตเตอรี่หยิบเลยเลขก็กลับไปกลับมาการงานค่ะดาวการงานดาวอังคารไปรออยู่ที่เรือนลาภะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเป็น ดาวอังคารเดินถอยหลังพักองศาเน้นงานเก่าๆค่ะลูกค้าเก่าๆจะกลับมาอุดหนุนแล้วก็ทำให้ดาวมฤตยูนะคะต่อให้ดาวมฤตยูเข้าเรือนการงานกระทันหันปุบปับฉับพลันเจ้านายอาจให้งานเร่งด่วนมางานเข้าช้างานอิสระอะไรก็แล้วแต่ติดต่อพบปะเจรจาพูดคุยงานจับงานเป็นเคสจะดีมากๆเลยก็จะร่ำรวยเงินก็จะเข้ามาแต่ระวังข้อผิดพลาดด้วยนะคะเกี่ยวกับเอกสารสัญญาเซ็นตรวจสอบให้ดีก่อนเพราะว่าเราดาวพุธอยู่ในเรือนอริเขียนตัวเลขผิดนะโอ้ยเสียกันหัวปักหัวปั๊มเลยนะคะเขาบอกว่า 1,000 เขียนเป็น 10,000 จบเลยนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระวังด้วยบางคนสายตาไม่ดีมองไม่เห็นนะคะ มันก็จะพลาดท่าได้ดาวพฤหัสเดินหน้าอยู่ในภพสุภะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ครอบครัวชาวลัคนาราศีกรกฎครอบครัวเลขโชคนะคะครอบครัวเลขบ้านเลขรถเนี่ยจะออกแล้วก็ศุกร์เจอเสาเขาบอกว่าคนในบ้านจะเจ็บป่วยดาวพุธก็ตกอริทะเลาะกับคนในบ้านพูดกันไม่ได้ถึง2 คำนะคะเพราะฉะนั้นไม่พูดเยอะค่ะแก้ได้นะคะหรือว่าของในบ้านสูญเสียหายต้องเสียเงินเสียทองหลอดไฟขาดซ่อมแซมกันไปหลังวันที่25ไปแล้วมีเกณฑ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในบ้านอาจจะเป็นได้พระพุทธรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ไว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะชาวกรกฎจะดีมากเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวากำลังจะให้โชคท่านเขารอที่จะให้ท่านไหว้กราบไหว้แล้วก็จะให้โชคคนอื่นไม่ให้ด้วยนะคะต้องเป็นชาวลัคนาราศีกร กฎแปลกจริงๆ ความรักค่ะความรักสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎคนมีคู่สุขเจ็ดอาจารย์เจ้าวัดร้อนนิรันดร์ดาวเสาร์นะคะอาภัพอัปภาค โทษแท้ประเหินหินโอ้ยเขาบอกว่าดวงชะตานะคู่ครองมีการกระทบกระทั่งจากคำพูดพากันไปเที่ยวเลยค่ะจูงมือพากันไปเที่ยวสถานที่ไหนก็แล้วแต่นะคะเงินทองได้จากคู่ประคับประคองกันไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันจะได้ดีค่ะก็คือคู่ครองเป็นคนให้เงินเราเราก็ได้เงินจากคู่ครองก็ประคับประคองกันไว้เสิร์ฟถึงที่เลยค่ะแค่เดือนเดียวนะคะมกราคมอดทนเข้าไว้ถ้าหากว่า ไม่ใช่เดือนมกราคมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนี่คืออากัปกิริยาต่างๆนะคะเสร็จสำหรับคนโสดอยู่เป็นโสดไปก่อนค่ะในฐานะไหนก็แล้วแต่นะคะเพราะถ้าหากว่าไม่อยู่เป็นโสดไปรักใครชอบใครเขาแจกแจงชวนเราไปทำไม่ดีไม่ร้ายได้ชวนไปตามที่สถานที่แบบเปล่าเปลี่ยวประเภทที่แบบว่าน่ากลัวนะคะจะโดนทำไม่ดีไม่ร้ายและที่สำคัญที่สุดระวังจะโดนปล้นโดนข่มขืนโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะหมออ้อยขอเตือนชาวลัคนาราศีกรกฎไว้ด้วยนะคะต้องแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาหน่อยนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎถวายสังฆทานยาค่ะทำบุญโลงศพกับโลงศพที่ยากไร้นะคะจะดีมากเลยเฮงๆสุดๆเลยนะคะหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยชมได้3ช่องทางนะคะช่อง YouTube ทาง TikTok และ Facebook วันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วง 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา1ชั่วโมงเท่านั้นค่ะขอ1แชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสำหรับใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวได้ที่ ID Line punyawat.oil 098-855-6364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านการเงินโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสมหวังสำเร็จสุขภาพแข็งแรงครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขตลอดปี 2566 ด้วยเถิด